สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผม เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งการซ้อมรำนะครับของบอหัวหน้านะครับมื้อนี้หัวหน้าอยู่มื้อนี้น้องเพชรน้องพลอยก็มานะครับผม น้องเพชรน้องพลอยก็มาเราจะมาดูนะครับ
ไอ้เรียกยายแตนได้ ไอ้โอ้ลูกโป่ง ลูกบอลใช่ลูกโป่ง บอล บอล บอลค่ะ
เรียกอาร์ตใครเรียกนะ น้องพลอยเรียกหน้ากันปะ
แมน
น้องเพชรเรียกอาร์ตซื่อ
ไอ้อาร์ตเด็ก
อาร์ตพี่เต้ อาร์ตพี่ใช้ว่า
เพชรน้องพลอยมาให้กำลังใจ
อะไรสดสีให้ผม
พี่ๆน้องแดนเซอร์นะครับผม
เราก็เลี้ยวเบิ้งนี่
งง
ว่าคำมันเบาเขาบอกว่าเอาคือกันแค่สองคนเดียว
พวกเอาพวกนี้ เห็นผมไหม คือกัน
ให้กำลังใจ
ช่างเพิ่นกำลังพิจารณาอยู่มันเกี่ยว
มาหาป้าป้า
พี่พลอยเป็นไรคะ
ไปเต้นไปเต้น เมลอน เมลอน เมลอนเลย
กำลังลงวัคซีนอยู่ตอนนี้
กำลังเบื่อ
ฉีดวัคซีนมา
วัคซีนกำลังออกฤทธิ์เนี่ย อร่อยไหมแซ่บบ่ แซ่บบ่ ป้อนยายหน่อย ป้อนยายแตนหน่อย
นี่หมาบ่ล่ะเนี่ย
เอาไปไปไปเต้นเต้น
เลี้ยงอยู่แม่
สิล้ำ
เอามาอยู่ครับอยู่หอ ตะกี้มี8ตัวได้แม่ให้คนไปเบิด
บ่ลงเลย
เขาไอ้หมดเขายังไงตายมาเลยติ
ของน้องโมดอันมีไม้2ตัวครับซื้อมาใหม่
เหลืออีส้มโอตัวเดียวไหม
นี่นั้นนี่นั้น
ยุ่งยุ่ง
มาครับ ท่านหญิงมากไปเหรอ
อยู่ห้องชุดอยู่ในห้องชุดครับแกชุด
มาเนี่ยนิ่งนิ่งนิ่ง
ปอน ปอนเอ้ยคะนิ่งเนี่ย อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
ท่านนิ่งแม่อยู่หันบ่ลูก โอ้
อย่ามานั่งฟังลำอย่านั่งฟังลำเลย
ฟังยายลำเร็ว
ขึ้นนางเงียบดีแถววะ
ฟังคุณยายเพนล
<laughs>
ถึงคนไหลก็ต้องไหลนี่แหละยายวะ
เออ
โอ้น่ะเด้ตะกแตน
มื้ออื่นขันเข้าเจ้าบ่ขึ้นเวทีแต่เช้าเขาก็ขึ้นเวทีจากสองสามรอบเรื่องนี้เขาก็ไปซ้อมเอาเรื่องนั้นบัดนี้
ต่อย ต่อย
จั่งซั้นเดี๋ยวต้อยสิถามเลาก่อนเพราะว่าเลาสิเฮ็ดอีกสองเพลง
อันเราสิอันนั้นจักโมงเด้อต่อยถามให้เลย
แม่น ครับเดี๋ยวผมถามครับเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดต่อสองเพลง
มื้อนี้มื้อแลง
ของแม่นแม่นครับ
บอกปลารับได้ล่ะถ้าเราเฮ็ดกับเขาวพร้อม
บอก บอกแล้วครับ
ต้มมาม่าก็ได้ตัวคิดอยาก เลี้ยงเด็กน้อย
ครับ
คือต้มน้ำซุปไว้แล้วยามเขาไก่เขาสิเลิกอะจังเอามาม่าลง
กำลังใส่
ต้มเสร็จแซ่บเลย
เด็กน้อยอั่นกินนั่นแต่ข้าวเจ้าบัดนี้ข้าวเจ้าเฮาบ่มีมันมีแต่ข้าวเหนียว
เออ
ข้าวเหนียวหลาย
เออ
ข้าวเหนียวหลายกว่า
บ่เฮ็ดนา
<laughs>
มีแต่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาลำมาก็มีแต่ข้าวเหนียว
แต่เก่าแม่ก็ใส่ข้าวเจ้าเด้บัดนี้ปีนี้ข้าวเหนียวหมดเลย
แม่น
เด็กน้อยสมัยใหม่มีแต่กินข้าวเจ้า
ไอ้เรียนตาติมุกเขาได้ไหม
บ่ ไปเขา
โอ้
หามา
โอ้ย
เออ
ไปแล้ว
หาไทยอันใส่ไว้ไทยนี่
เพราะว่าคันแม่นแสดง
อุ้ย
มันสิเสียทรงหมด
เด็กน้อยแต่นั่นใจกันมันหลัง
เขาถามโทษถามใส่อยู่แต่ว่าเขาตัดมาใส่มา
บัดนี้คันว่านั่งอ้วนขึ้นแบบคือพูดแบบคือซุปได้อยู่ บ่ได้
ครับผมนะครับ บรรยากาศการซ้อมรำนะครับน้องเพชรน้องพลอยมาให้กำลังใจ บอสนะครับผม